ถึงจุด
เรียนรู้หรือว่า
ตรงนี้นะครับ ถ้าถึงจุดตรงนี้ปุ๊บ
มีการใช้เทคโนโลยีนะคะในการจัดการเรียนการสอน
มันก็ ทำให้วิดีโอหยุด นะครับอ่าหยุดนะครับ ก็คลิกที่รูปมือตรงนี้นะครับ ถ้ากำลังอยู่ใช่ไหมอ่าใช่ เช็คไปแล้วก็ continue
ให้กับผู้เรียนมี
วิดีโอก็จะเล่นไปประมาณนี้นะครับเนาะอ้าวในจุดสุดท้าย สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาทำวิดีโอที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นวิดีโอที่เราสอนนักเรียนนะครับ หรือว่าเราทำบทเรียนออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย เราจะให้ผู้เรียนหรือว่านักเรียนนะครับ เรียนแบบมีปฏิสัมพันธ์ มีคำถามระหว่างวิดีโอนะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปที่เว็บ เอช ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี นะครับ จากนั้นแล้วนะครับไปที่ Create Free Account นะครับ สร้าง Account ขึ้นมา หนึ่ง ก็คือสมัครสมาชิกนะครับโอเคนะครับ จากนั้นใส่รหัสผ่านเหมือนเดิมออกมานะครับอ่ะโอเคมานะครับแล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ ตอนนี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ละนะครับ สมาชิกได้เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้ล็อกอินเข้าไปนะครับ กดปุ่มล็อกอินอ่าโอเคมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะสร้างวิดีโอที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับ ให้ไปที่ content นะครับ เมนู content นะครับ คลิก content เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ create new content นะครับเว็บไซต์ก็จะพามาหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับนี่มีเยอะแยะมากมายให้เลือกนะครับ เราจะเลือกตรงนี้เลยอันแรกเลยนะครับ interactive video นะครับนะคลิกเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปหาวิดีโอมา จะเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้นะครับ อัปโหลดไฟล์ไม่เกิน สิบหก เมกหรือว่าท่านจะไปเอาที่ YouTube มาก็ได้นะครับ ทีนี้ผมค้นหา YouTube ไปตรงนี้ละ ผมก็ไปก๊อป ยู อาร์ แอล มานะครับ เว็บ ยู อาร์ แอล ตรงนี้มานะแล้วมาวางนะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นวางที่ตรงสัญลักษณ์ ยู อาร์ แอล ของ YouTube ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านจะเอาวิดีโอจากเครื่องท่านก็อัปโหลดขึ้นมาอย่างนี้ แต่ต้องมีขนาดไม่เกิน สิบหก เมกนะครับ ต่อจากนั้นกด insert เข้าไปนะครับ ระบบก็จะทำการอัพเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ step ที่หนึ่งโอเคละเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป step ที่สองนะครับ ระบบก็จะดึงวิดีโอของเรามานะครับ เราก็จะดูจังหวะที่เราจะให้วิดีโอของเรานะครับ
ที่ใช้สำหรับ
หยุด จุดไหนนะครับ
การอัดคลิปวิดีโอ
นะครับ ตรงนี้เนาะ
ย้ายเนี่ย
ยกตัวอย่างเช่น
แชร์นะคะ
จุดนี้นะครับ
ก็จะปรากฏหน้าต่างตรงนี้
เราก็ stop ไว้นะครับ ตรงนี้นะ เราก็จะมีจุดนี้นะครับ สังเกตนะครับ เราได้หนึ่งจุดละ ทีนี้เราจะเพิ่มนะครับ เราจะเพิ่ม นะเพิ่มข้อคำถามนะครับ มันมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้ยกตัวอย่าง มีทั้งแทรกตัวหนังสือแทรกลิงก์แทรกรูปภาพแทรกมัน multiple choice นะครับอ่าทีนี้เรายกตัวอย่างนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบถามถูกผิดก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แอบระบบก็จะวิ่งมาตามนี้นะครับ อย่าลืมให้กดตรงนี้นะครับ หยุดวิดีโอตรงนี้ครับ หยุดวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อ่ะก็จะเป็นการตั้งข้อคำถามนะครับ นี่เราเป็น แบบทดสอบคำถามก็แล้วกันเนาะตั้งชื่อคำว่าคำถามก็แล้วกันนะครับ คำถามของเราก็คือ ตั้งชื่อคำถามนะครับ ตอนนี้ ท่านกำลัง การทำคลิป จาก Canva ใช่ หรือ ไม่อะไรประมาณนี้นะครับ คำถามคำตอบถูกนะครับก็จะให้ผ่านนะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำกำลังเรียน การทำคลิปจาก Canva ใช่หรือไม่นะครับถ้าตอบถูกก็คือผ่านไปได้นะครับ กดแล้วกดดันนะครับ จะสังเกตนะครับจะมีจุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้เห็นไหมครับขาวๆตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่า cursor ตรงนี้เลื่อนมาถึงจุดตรงนี้นะครับ ก็จะเด้งคำว่าคำถามขึ้นมานะครับทีนี้เราก็เลื่อนไปอีกเราจะวางอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งเนาะ ใช้คำถามเดียวกันตรงนี้ ปั๊บนี่ ให้หยุดวิดีโอนะครับทบทวนนะครับ ต่อไปอันนี้เอาไป ตามนะครับถ้ามี ดอกจันก็ต้องแก้นะครับตรงนี้เนาะข้อคำถามที่สองนะครับ คำถามที่สอง ต่อไปนี่คือตัวคำถามนะครับเมื่อกี้เราถามว่าเราเรียน การสร้างคลิปจาก Canva ใช่ไหมครับอ่าทีนี้เราก็ จะสอบถามว่าตอนนี้ ตอนนี้ ท่าน อยู่ เรียนอยู่ เรียนอยู่ ตอนนี้ท่านเรียน ท่านนี้ตอนนี้อยู่เรียน <laughs> อยู่เรียนตอนนี้ท่าน เรียน อยู่ ใช่ หรือไม่อ่ะนะครับอ่าตอนนี้ท่าน เรียนอยู่ ใน บทเรียน อยู่ หรือ ใช่หรือไม่เอ้นะประมาณนี้นะครับตอบถูกก็เลื่อนไปนะครับ กดด้านนะครับ จะสังเกตนะครับตัวนี้มีอยู่สองจุดแล้วเห็นไหมครับ ถ้าตัวเลื่อนตรงนี้นะครับมาถึงจุดนี้ ตัวคำถามก็จะเด้งขึ้นมานะครับเป็นรูปสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเราจะเลื่อนให้มันปรากฏตรงไหนนะครับตรงนี้ อ่าหรือว่า ครับตรงนี้เนาะแล้วก็ จุดเดิมก็แล้วกันนะครับอ่ะทีนี้เราขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่สามก็คลิก ที่ step สามตรงนี้นะครับ กด done นะครับทีนี้ title ขอให้ตั้งชื่อเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยคำถามนั่นแหละเนาะ ถ้ายังไงท่านก็ลองลองลอง ไป แก้พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับ ตอบคำถาม อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับเครื่องหมายดอกจันก็ใส่ไปนะครับอันนี้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ อันนี้ โอเควิดีโอ วินาทีอ่ะตอนนั้นจากนั้น save นะครับกด save ไปเอา title ลืมใส่ไปนะครับ วิดีโอ อบรมนะครับอบรม การทำ คลิปนะครับอืม เรียบร้อยแล้วครับ กด save นะครับ save ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็จะเด้งขึ้นมาเนาะ นะครับแล้วก็ ลองดูอันนี้ระบบกำลังทำงานนะครับทำงานเนาะเพิ่มตัวข้อคำถามนะครับเข้าไปในระบบให้เรียบร้อยละเราสร้างไว้อยู่สองจุดนะครับสองจุดเนาะสองจุดนะครับ จะเป็นการ checklist อ่าไม่ใช่เป็นการเช็คเป็นการบังคับนะบังคับในตัวนะครับสำหรับผู้เรียนนะครับหรือว่า ผู้ที่เข้ามาเรียนบทเรียนออนไลน์ของเรานะครับ บางทีเราเปิดวิดีโอทิ้งไว้อะไรประมาณนี้แต่ถ้ามีตัวคำถามตรงนี้นะครับมากระตุ้นสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับให้กับ ผู้เข้ารับการอบรมนะครับหรือว่าผู้หรือว่านักเรียนนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการกระตุ้นเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แน่เรียบร้อยแล้วสังเกตนะครับมีอยู่สองจุดนะครับ ลองเล่นดูนะครับ
ให้เราไปกด ปุ่มคำว่าแชร์นะคะ
ดูนะครับ
ก็จะปรากฏหน้าต่างตรงนี้
อ่าอันนี้ก็จะลองเล่นวิดีโอดูนะครับถ้าถึงจุดปุ๊บจะขึ้นอ่ารูปมือตรงนี้นะครับถ้านักเรียนหรือว่าคนที่เข้ามาเรียนในบทเรียนออนไลน์เนี่ย ไม่ไม่ดูเนาะ หรือว่าออกไปทางไหนเปิดวิดีโอทิ้งไว้ก็จะค้างอยู่ตรงนี้ก็จะไม่จบสักทีนะครับก็ให้ไปคลิกตรงนี้อ่าตอนนี้ท่านกำลังเรียน การทำคลิปจาก Canva ใช่หรือไม่อ่าใช่ก็เช็คนะครับ กด continue นะครับวิดีโอก็เลื่อนไปนะครับ
จากนั้นให้เราไปเลือก
มาดูจุดนี้ต่อนะครับยกตัวอย่าง
จัดการเรียน เรียนนะคะ ที่ผู้เรียนเรียนรู้และเกิด การเรียนรู้นะที่เป็นแบบ active learning ผู้เรียน
แล้วก็จะมาถึงจุดตรงนี้นะครับ
สามารถ เรียนรู้หรือว่า
ถ้าถึงจุดตรงนี้ปุ๊บ
มีการใช้เทคโนโลยีนะคะในการจัดการเรียนการสอน
มันก็ ทำให้วิดีโอหยุด นะครับอ่าหยุดนะครับก็คลิกที่รูปมือตรงนี้นะครับ ถ้ากำลังอยู่ใช่ไหมอ่าใช่เช็คไปแล้วก็ continue
ให้กับผู้เรียนมี
วิดีโอก็จะเล่นไปประมาณนี้นะครับเนาะ อ้าวในจุดสุดท้าย Open นะครับโอเคนะครับอันนี้คือดูคะแนนข้อคำถามว่า สองข้อที่ ทำไปแต่ถูกหรือไม่นะครับเนาะ อ่าโอเคนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของการทำ ปฏิสัมพันธ์นะครับในวิดีโอนะครับ อ่าทีนี้เราจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ เลื่อนลงมานะครับมันจะมีคำว่าอ่านี่นะครับ embed นะครับ embed นะ ดูนะครับตรงนี้ก็จะขึ้น คล้ายๆลักษณะเราจะเอาไปฝังไว้ที่ไหนแล้วก็ copy นะครับ copy ไว้นะครับตรงนี้นะ copy เราเอาไปไว้ในบทเรียนออนไลน์หรือว่าใน หรือว่าเราจะแชร์ลิงก์แชร์ลิงก์นะครับโดยตรงก็คือตรงนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับ เอช ที ที พี นะยาวมาจนถึงฟันหนูตรงนี้นะครับ copy อ่าลองไปเปิดใน ยู อาร์ แอล ดูนะครับช่อง ยู อาร์ แอล เนาะ นี่ก็จะโหลดวิดีโอมาเห็นไหมครับสังเกตนะครับจะมีอยู่ครับสองจุดนะครับจุดเห็นไหมครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับตรงนี้นี่เห็นไหม
สวัสดีค่ะ พร้อมที่จะพูด หรือว่า อัด ปรากฏหน้าต่างตรงนี้อ่า
ได้ไหมครับก็จะหยุดแล้วก็คลิกไปแล้วก็ ตอบคำถาม เช็คนะครับมันก็เดี๋ยวก็เล่นไปได้ตรงนี้นะครับ
จากนั้นให้เราไปเลือกนะคะคำว่า
นะครับ อ่าก็ปิดไปหรือว่าใครจะเอาแบบฝัง อ่า embed embed เนาะไว้ที่ embed นะครับตรงนี้แล้วก็ copy code ตรงนี้นะครับ คัดลอกโค้ดแล้วเอาไปวางใน Google แล้วนะ Google Site ก็ได้นะครับ Google Site หรือว่าเว็บอะไรต่างๆก็ได้นะครับที่มีระบบฝัง ตัว embed ไว้นะครับนะ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ